สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนมีนาคมนะผมจัดขึ้นในวันเสาร์ที่หกมีนาคมหกสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับและทิศทางราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะว่าจะไปทิศทางไหนนะครับจากมุมมองหลากหลายจากบรรดากูรูต่างชาตินะครับและมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะโดยทักไลน์ส่วนตัวผมนะเสกเก้าห้าเก้าเก้าเข้ามานะครับนะซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะใช้เวลาสามชั่วโมงเต็มนะครับเนื้อหาสาระแน่นมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามา หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมช่วงนี้ผมทำแต่เรื่องเศรษฐกิจนะผมก็พูดมาในหลายคลิปว่าผมยังเห็นว่าต้นตอของการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้มาจากเศรษฐกิจการเงินนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดโดยเฉพาะในปีหกสี่และปีหกห้านะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยว่าผมเองเนี่ยยังย้ำคำเดิมนะยังย้ำคำเดิมว่าทองคำเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับเหมือนหลายท่านเนี่ย มองทองคำเนี่ยนะเพื่อจะเก็งกำไรในระยะสั้นจริงๆไม่ใช่ทำไม่ได้นะแต่เนื่องจากว่าการแกว่งของมันเนี่ยต่ำเขาเรียก volatility การแกว่งตัวของมันค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เงินปริมาณมากเนี่ยนะเข้าไปเก็งกำไรนะแล้วการแกว่งตัวของมันต่ำเนี่ยแน่นอนเราก็โอกาสนะที่จะผลได้ผลกำไรเนี่ยมันน้อยนะครับที่เล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ใช่ทุกท่านไปเก็งกำไรนะครับ แต่พูดกันในเชิงของหลักการนะเวลาวิเคราะห์ผ่านทางตัวเลขคณิตศาสตร์ทางเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าทองคำเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเก็งกำไรในระยะสั้น แต่หลายท่านเนี่ยเนื่องจากว่า มีการลงทุนเก็งกำไรแบบ conservative เขาเรียกอนุรักษ์นะก็ไม่อยากจะเสียมากได้มากอ่ะนะก็ ก็ซื้อทองตอนถูกแล้วขายแพง นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้กำไรนิดหน่อยพูดอย่างนี้ดีกว่าเช่นลงทุนล้านหนึ่งอาจจะได้กำไรหลักหมื่น นะซึ่งสำหรับผมแล้วผมบอกว่าอืม โดยส่วนตัวนะผมจะไม่ไปเก็งกำไรนะไม่ว่าจะเป็นในตลาดทองคำนะในตลาดหุ้นนะครับหรือว่าในตลาดบิตคอยน์นะ จริงๆก็มีบางท่านนะครับนะ ไม่ทราบว่า ใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะก็ไป นะเชิญชวนนะให้ผู้ที่ซื้อขายบิตคอยน์หรือตัวแทนบิตคอยน์นะครับติดต่อผมมาเหมือนกัน นะแต่โดยส่วนตัวผมไม่สนใจเรื่องของการลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เคยเล่าให้ฟังว่านอกจากว่างๆนะบางทีผมจะมองว่าราคาทองคำเนี่ยมันมีการแกว่งตัวสูงในระยะเนี่ยนะมีเวลาว่างๆก็จะไปนั่ง นะครับเอ่อดูนะติดตามสถานการณ์แล้วก็จบในวันเดียวนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยงานเยอะ โดยเฉพาะนะครับมีงานเยอะมีงานที่ต้องหลากหลายเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ค่อยไปสนใจการเก็งระยะสั้นมัวแต่สนใจทำงานมากกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบมากกว่า วันเมื่อเราดูจากกราฟก็จะบอกว่าราคาทองคำเนี่ย นะครับมันไม่เหมาะกับการเก็งกำไรนะการแกว่งของมันเนี่ยนะมันแกว่งในกรอบแคบๆ ประการหนึ่งการประการหนึ่งก็คือว่ามูลค่าของมันเนี่ยค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะไปลงทุนเก็งกำไรเนี่ยเราต้องลงทุนใน เม็ดเงินที่สูงอ่ะหลักแสนหลักล้าน ตัวนี้ไม่เหมาะยังย้ำคำเดิมว่าทองคำไม่เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นแต่มันเหมาะกับการเป็น safe haven หรือเป็นหลุมหลบภัย นะหรือว่าเป็น insurance นะเป็นการป้องกันเรานะเวลามันเกิดสถานการณ์ผันผวนหรือความไม่แน่นอนซึ่งขณะนี้หลายท่านจะคิดว่าสถานการณ์มันจบแล้วนี่วัคซีนมาแล้วอะไรมาแล้วแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองที่ fundamental รากเหง้าของปัญหามันยังไม่รับการแก้ไขเลย วัคซีนก็ดำเนินไปของมันนะครับอาจจะภายในปีนี้จำกัดโควิด สิบเก้า ได้อะไรก็ว่ากันไปแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วและปัญหาที่มันเกิดมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของช่องว่างแกปนะทางความมั่งคั่งต่างๆเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขเลย นะเพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าปัญหาจริงๆมันยังไม่หายไปแต่ดูเหมือนว่า sentimental อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเนี่ยนะรู้สึกว่ามีความหวังก็เลยไปลงทุนกันใหญ่เลยนะตลาดการเงินก็เลย decoupling ออกจากภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงนี่ยัง นะโอดครวญอยู่กับการขอ stimulus package แต่ภาคการเงินนี่พุ่งเป็นตัว K ขาขึ้นไปแล้วนะตลาดหุ้นนี่ขึ้นเป็นเส้นตรงนะบิตคอยน์ขึ้นเป็นเส้นโค้งพาราโบลาแต่ทองคำเนี่ยนะมันเคยขึ้นสูงสุดในสิงหาคมปีที่แล้วแล้วมันก็ sideway กับ slide down เหมือนในรูปเนี่ย ผมถึงไม่ค่อยห่วงเรื่องราคาทองคำจะตกเยอะนะครับนะแต่ว่ามันมีการปรับตัวลงมาแล้วเขาเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retracement คือมีการปรับตัวลงมาแล้วมันก็จะอยู่ในกรอบนะแนวรับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยแหละครับเพื่อจะรอรอบต่อไปของ stimulus package ของการเก็งกำไร นะครับของนักเก็งกำไรระยะสั้นที่หมุนเวียนตลาดไปอ่ะที่ผมบอกว่า นักเก็งกำไรเขาไม่ได้สนใจหรอกเขาสนใจเลยว่าตอนนี้ราคาทองคำลงใช่ไหมเดี๋ยว stimulus มาเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเขาอยากเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ ตรงไหนถูกเขาก็ไปซื้อไว้นะเดี๋ยวพอมันขึ้นเขาก็ปล่อยขายจนกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ Big Event เช่น Big Crash ที่คาดการณ์กันว่านะเมื่อมองจาก Fundamental Technical แล้วก็ Sentimental ในปี หกสี่เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด นี้น่าสนใจว่ามีโอกาสศักยภาพที่จะเกิด Big Crash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก นะครับแต่ว่าตัวที่น่าสนใจนะในการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยนะต้องบอกว่าตอนนี้เบอร์หนึ่งเนี่ยที่มาแรงที่สุดคือ Bitcoin นะ บิตคอยน์นี่เมื่อพิจารณาทางคณิตศาสตร์ นะผลตอบแทนและแม้แต่ดูจากกราฟนะครับในระยะหนึ่งปีเหมือนกับทองคำเนี่ยทองคำมันมีระยะที่มันขึ้นสูงสุดในช่วงสิงหาคมแล้วมันก็เกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retracement ลงมาในช่วงพฤศจิกายน แล้วมันก็แกว่ง sideway slide down เล็กๆเนี่ยอยู่ในกรอบตรงนี้ เพราะฉะนั้นในตัว ทองคำเนี่ยมันจึงไม่เหมาะกับการเก็งกำไรในระยะสั้นแล้วก็ไม่ค่อยห่วงว่ามันจะเกิด crash เท่าไหร่ แต่ว่า Bitcoin เนี่ยมันขึ้นสูงมันเมื่อมองจาก characteristic หรือคุณลักษณะของมันจากกราฟเนี่ยมันเหมาะกับการเก็งกำไร นะครับเพราะว่า volatility มันสูงซื้อถูกแล้วขายแพงแล้วลองสังเกตตอนที่มันร่วงลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรอบที่แล้วอะ พอมันร่วงลงมาตอนนี้มันขึ้นสูงเลยไปละธรรมดาตลาดทั่วไปร่วงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็เรียกว่าเกิด เอ่อเป็นตลาดหมีในทางเทคนิคแล้วแล้วมันก็ ไม่ค่อยดีละแต่นี้มันกลับขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกจริงๆก็มี เอฟ ซี ผู้รับชมเนี่ยบอกผมกันนะว่าเอออย่าไปประเมินบิตคอยน์เนี่ยเหมือนกับตลาดทั่วไปนะมันแกว่งตัวสูงก็จริงแต่ผมมองว่าลักษณะแบบนี้เหมาะกับการเก็งกำไรลองเทียบกราฟเส้นโค้งเมื่อกี้นี้สิครับกับตลาดหุ้นสิครับตลาดหุ้นขึ้นเป็นเส้นตรง ตลาดหุ้นก็เหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่าในทองคำสิเพราะมันขึ้นเป็นเส้นตรง เรานึกถึงประชาชนคนอเมริกันเนี่ยหรือว่าทั่วโลกได้ stimulus package มาเงี้ยหรือได้เงินมานะ สองพัน เหรียญอย่างเงี้ยเขารู้นี่ว่าถ้าเกิดใช้ไปมันหมดอ่ะเขาก็เอาไปเก็งกำไรในตลาดทุนตลาดหุ้นสินะซื้อวันนี้ขายอาทิตย์หน้า ซื้อวันนี้ขายเดือนหน้าอย่างเงี้ย ซื้อวันนี้ขายไตรมาสหน้าอย่างเงี้ยมันได้กำไรเห็นเห็นเพราะมันขึ้นเป็นเส้นตรงอ่ะ เราลองขีดเส้นสิครับเนี่ยตั้งแต่มันเกิด crash ต่ำสุดเนี่ยเราลองขีดเส้นสิครับ นะไปทุกเดือนเลยใช่ไหมฮะจากพฤษภาคมไป กันยายนกำไรแล้วนะจากกันยายนนะครับไปธันวาคมกำไรแล้วแค่ซื้อลักษณะที่เรียกว่า เอ่ออะไรนะดัชนีอ่ะกองทุนของดัชนีหุ้นอย่างเงี้ยก็กำไรแล้วนะครับ เนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมที่ผมมองว่าผมมองว่า stimulus เนี่ยยิ่งเพิ่มการเก็งกำไรในตลาดต่างๆมันยิ่งขยายฟองสบู่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับและยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเกิด Big Crash ใน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นนะซึ่งก็เข้าใจว่าผลกำไรมันดีแต่อย่าลืมนะครับมันขึ้นเร็วก็ลงเร็วขึ้นแรงก็ลงแรง ก็ออกให้ทันนะครับนะก็เล่าสู่กันฟังว่า อะไรนะที่เหมาะกับการเก็งกำไรอะไรที่เหมาะกับการเป็น safe haven แต่ถามว่า Bitcoin เนี่ย เหมาะกับการเป็น safe haven หรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะไม่มีข้อมูลเพราะว่า Bitcoin มันเพิ่งเกิดหลัง เอ่อ Great Recession สองพันแปด มันไม่มีข้อมูลนะครับว่า มันเป็น safe haven ได้หรือเปล่าในยามที่มันเกิด Big Crash แรงๆหรือว่ามันเกิดเอ่อ Real Crash จริงๆนะซึ่งถึงเวลานั้นแหละมันจะพิสูจน์กันว่าอะไรเป็น Real Safe Haven นะครับโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ถือครอง Bitcoin เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อผมก็มองว่าอาจจะเป็น Safe haven ก็ได้นะบิตคอยน์ให้ให้โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนะ แต่ผมถือสิ่งที่ผมชัวร์มากกว่า นั่นคือทองคำผมถือเป็น insurance สิบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในสินทรัพย์ของผมนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะว่าอะไรเนี่ยเหมาะกับอะไรนะในเชิงของเทคนิคในเชิงของคณิตศาสตร์สถิตินะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับฟังพิจารณาตัวท่านเองก่อนตัดสินใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ